วันนี้หิวตำส้มพวกแกเอ้ยก็เลยไปให้แม่นายทำให้กิน ภาษากลางเรียกส้มตำภาษาโคราชบ้านฉันเรียกตำส้มแม่นายฉันก็ใส่พริกแห้งกับพริกสดปนกันได้แล้วพวกแกเอ้ยสูตรใครสูตรมันนั่นเดสูตรพวกแกเป็นยังไงบอกฉันได้เด้อน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าขวดนั่นแหละทุกวันนี้ไม่ได้ทำเองดอกปลาร้านั่นนะมันทำยากเมื่อก่อนจะกินปลาร้าเนี่ยต้องปลาร้าด่านขุนทดนั่นเดพวกแกเอ้ยเมื่อก่อนพวกฉันก็ซื้อแต่ปลาร้าด่านขุนทดนั่นแหละอันนี้แม่นายฉันทำตำส้มอะไรก็ไม่รู้คือกันเด้อมีอะไรก็ใส่หมดนั่นแหละพวกแกเอ้ยตำไทยก็ไม่ใช่ตำโคราชก็ไม่ใช่ตำลาวก็ไม่ใช่
เอ้ย
เอาเป็นว่าส้มตำสูตรแม่นายฉันเถอะเสร็จแล้วก็ใส่ถาดงานวัดแบบบ้านเองนี่แหละพวกแกเอ้ยง่ายๆดีดูสีตำส้มแม่นายฉันเอาเถอะพวกแกเอ้ยน่ากินไหมเราเสียงว่าอร่อยหม้อร่องของแท้แน่นอนพวกแกเอ้ยกินส้มตำให้อร่อยต้องมีผักเยอะๆดาถ้าเป็นสมัยแม่ยายฉันอยู่นะกินก็ผักกระทกหลกต้มกินก็ยอดมะยมพวกแกเอ้ยอร่อยแท้ๆเดี๋ยวจะมีคนงงว่าแม่ใหญ่คือใครแม่ใหญ่ก็คือยายนั่นเองแม่ของแม่มีอำเภอไหนยังเรียกแม่ใหญ่อยู่ไหมทุกวันนี้บอกฉันได้เด้อพวกแกเอ้ย
ดู ที่ คอมเมนต์